ดังนั้นวันนี้ครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ นี่คือการรีวิวโน้ตบุ๊ก Gigabyte ในตระกูล G6X ราคาเปิดหัวมาวันนี้ 39,990 บาท ถือว่าไม่แพงเมื่อเทียบกับสเปคดังนั้นวันนี้เราอยู่กับ Gigabyte ตัว G6X ครับคุณคิวครับ
ใช่ครับ
CPU เนี่ยรหัส HX นะ
ครับ
แล้วการ์ดจอบน 40 ซีรีส์แล็ปท็อปนะครับ ซึ่งเอาจริง50 ซีรีส์หายากมาก ยังไม่มานะครับ
อ๋อยังไม่มา
อันนี้เอา 40 ซีรีส์ไปก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเรื่องประสิทธิภาพในการเล่นเกมนะครับ สุดอยู่ละ WindForce Cooling มีการระบายความร้อนได้ยอดเยี่ยมมากนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูด้วยนั่นเองนะครับ
ครับ อืม
ดังนั้นเนี่ยก็คือตัวโน้ตบุ๊กตัวนี้ 39,990 บาทจาก iHAVECPU Gigabyte G6X รหัส 9KG ครับ
ครับ
ขีด โอ้โห ต้องอ่านฮะ
อะฮะ
43 TH 85 4 SH i7 13650X กับการ์ดจอ RTX 4060 จาก iHAVECPU ซึ่งวันนี้ถือว่าเอาเรื่องจัดเลยนะคุณคิว
โอ้แรงครับ
เพราะว่า 4060 วันนี้ TDP 105 วัตต์ CPU ตรงรุ่นนะ
ครับผม
13650HX 55 วัตต์หูยเหี้ย TDP โหดมาก
ของจริงดิ
Raptor Lake
ครับผม
Cat 24 อันนี้
อา
1.25 เมก per core บวก 4 14 core 20 thread Turbo 4.7
ครับ อืมอา
G6X 9KG แล้วก็ Memory ครับ DDR5 16 GB bus 4,800 นะครับแรมก็
ครับผม
4,800 จาก Samsung นะการ์ดจอนี่
ใช่ครับ นี่ครับ
40ที่มันโชว์ 70 วัตต์แต่ว่ามัน peak 105 ไง
ใช่ครับมันปกติ
8 GB GDDR6 จาก Samsung นะครับ
อา
Bench CPU คะแนนแรงไหมก็เอาเรื่องโอ้ย
นี่
นี่ 6,000สำหรับโน้ตบุ๊ก gaming ถือว่าโอเคนะ
ใช่
ไม่แย่นะ
นะครับ
ไม่แย่นะ ครับไม่แย่นะ setting ดูยังไงครับ
ครับผม option ครับ
option ครับ นี่ 400 ปกติเหรอ
อา อันนี้แหละครับกราฟิกตรงนี้
กราฟิก
อือฮึ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ วายมี frame gen
มี frame gen ครับอันนี้ resolution มันจะ fix ตามจออยู่แล้ว
อ่ะอันนี้คือพันพันเก้า
20 คูณ 1,200
พันเก้ายี่สิบคูณ 200
คูณ1,200ใช่นะครับ DL balance
เดียว balance ได้
frame gen ฮะ
มี ray ด้วยเหรอ
ผมปรับไว้สุดเลย
มี ray on ด้วยนะ
ใช่ครับ
ปรับ high ปกติ
ใช่ครับ
ปรับ high มี DL frame gen ไงอุ้ยคิวแม่งเจ๋งว่ะ
ใช่ อา อ้อ
อ่าฮะ
และภาพสวยด้วยนะครับลองดูเสื้อข้างหน้า
ไอ้นี่หน้ากูเหรอ
<laughs> ไอ้เปา <laughs> เห็นไหมทรงผมเหมือนพี่เปาเลย นี่ผมพยายามทำมากเลยนะ <laughs>
อันนี้เสื้อ I have เหรอ
นี่ครับเออมันมีแบบ motion
เสื้อ I have แล้วก็หน้ากูด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ นี่มันมี motion cap ด้วยนะ
เฮ้ย นี่คือเกมที่แบบว่า แม่งคือโคตร The Sims จริงๆอะเนี่ย
จริง ภาพสวยมาก
เนี่ยเลยคือ inZOI ครับ
อ๋อ จริงแล้วมันเดินได้จริงๆนะแบบเดินอะ
มันเดินได้จริง ๆ ครับ
เดินแบบเดินจริงๆอ้าวหิวข้าวหิวข้าวก็ไปกิน ไป
นี่คือเดินออกไปเดินอย่างนี้ได้เลยเหรอ
ใช่ครับ
ขับรถได้ไหม
ขับได้ครับ
ฮะ
แต่เราต้องเลือกว่าเราจะไปไหน
ฮะ
นี่ผมมีอะไรให้ดูด้วย
เฮียมันคือเกมอนาคตเหรอวะ นี่มึงเดินอยู่เหรอ
ไปไป ว้า
ฮะ นี่ขับเองหรือว่าขับอะไรอ่ะ
เขาขับให้เขาขับให้นะครับ
อ๋อเหมือน fast travel
ใช่
เฮ้ย นี่ไปไหนอ่ะ
มาสวนสาธารณะครับ มาเดินเล่นมาเดินเล่นตาเหรอ
ฮะ เกมไม่เอาเรื่องจัดไอคิว
คีบได้ด้วยเหรอ
ตกใจจริงครับผมเพราะผมไม่ได้ดูมาก่อนไง Assassin's Creed Shadow เหรอ Full HD DLSS Balance Frame Gen แบบภาพเป็น High
ใช่ครับ High
Ray Medium
Ray Medium
โอเค
ก็70กว่าเฟรมเล่นได้สบายนะครับสำหรับ
อันนี้ถ้าเราคุยในมุมโน้ตบุ๊กเนี่ยมองโน้ตบุ๊กเนี่ยผมมองว่าเกมเนี้ย
ครับ
400 เล่นได้
เล่นได้ครับ
นะครับ ไม่รู้ว่ะ
เล่นได้ 70 80
เออเล่นได้แหละ
เห็นไหม สบายนะครับ
แต่ว่าก็อย่าดราม่าผมใส่ผมนะผมไม่รู้เรื่อง ผมก็พูดตามแบบว่าคนไม่รู้ความเนอะ
<laughs> ตั้งคำถามอ่ะ
ผมไม่ได้ปั่นกระแสนะ ผมก็รู้สึกว่าบางทีบางครั้งผมก็
เออ มันคือการตั้งคำถาม
ใช่เป็นการตั้งคำถามนะครับ อันนี้คือเล่นได้มา 70 เฟรมแล้วกันนะ เอาคร่าวๆพอ
ใช่ครับ ประมาณนี้
สำหรับ Shadow Full HD ครับ เปิดเรีย balance frame gen ไปเลย นั่นแหละปรับกราฟิกเป็นอะไร Extreme Benchmark ไปเลยครับ
นะครับ ตีม เลยนะครับ
ก็เล่นได้แบบชิลๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะ400รอบนี้ทำมาดีมาก เดี๋ยวดูกันแล้วกันสำหรับตัวอะไรนะ
พออ่ะ
อันนี้คงไม่ได้Forza คงไม่ต้องมีคิดอะไรเยอะแยะเล่นได้อยู่แล้วครับชิลๆนี่อันนี้เหมือนแบบเปิดชิลๆเลยนะ
ใช่เล่นได้อยู่แล้ว จริง
106 เฟรมครับคุณคิวสบายครับต่อไป
106 เฟรมมาเล่นได้
Black Myth ครับ
10
60 โอเค Ray very โอ้ย
ปรับสุดเลยนี่
ปรับแบบ Ray very high ภาพ cinema
ครับผม cinematic
เอาเรื่อง
นี่ไง Black Myth ก็เล่นได้นะ
Black Myth นี่เล่นได้สบายๆครับคุณคิว
แล้วปรับสุดซะด้วยสินะครับ
เออว่ะอันนี้คือแบบว่า แม่งเปิด Ray ด้วยนะ
ใช่ครับ
Ray very high ยืน 60 เฟรมได้ถือว่าเก่งมากแล้วคุณคิว
ใช่ครับเนี่ยการ์ดจอกิน80 วัตต์เห็นปะ
นะครับโอเคคิวผ่าน50 60ผ่านโอเคออกได้เลยเออออกได้เลย
ไม่ต้องรอใช่ไหม ได้นะครับ
นะครับแล้วก็เราน่าจะต้องไปRed Dead ครับ Full HD ครับ
ปรับ Ultra ที่เหลือเป็น High นะครับ
Ultra เป็น High DL Balance เปิดไปนะครับ
DL Balance นี่ Red Dead โอ้โหเฟรม เล่นเถอะ
Red Dead เนี่ยไม่ต้องคิดเยอะหรอก
ใช่
เพราะว่ามีให้เห็น 90 เฟรมเป็นหลักอยู่แล้ว
ใช่ครับสบาย
แล้วคุณคิวนะ ถ้า Red Dead ก็น่าจะประมาณ ผมว่าเล่นถ้าเดี๋ยวผ่านจาก 2 ก่อนนะครับ
ได้ ประมาณ90กว่า
กูจะขาดใจตาย 100 เฟรมเล่นได้ครับคุณคิว
อุ้ย100เฟรมนี่เห็น
โอเคครับก็ประมาณนี้นะ
ออก
RD2 เล่นได้อยู่แล้ว 100%ครับ
ครับผม
Spider-Man 2 ครับ
นะครับ
Full HD DL Balance Frame Gen นะครับ
ครับผม
High
High เล
ปรับภาพเป็น High Ray เป็น High ครับ โอเค
เอา High นั่นแหละ
เฮ้ย
ปรับ High หมดนะเลก็ High
ปรับ High หมดนะ Ray High หมดนี่เล่นได้นะ
ครับผม โอเค
60 70 เฟรม
ครับเอาเรื่องแล้วเนี่ย
โอ้ยไม่สูงเท่าไหร่คิวต้องปรับลงหน่อยเนาะ แต่นี่คือปรับว่าเผื่ออะไรเผื่อไง
ใช่ใช่ใช่ ผมว่า medium น่าจะพอดีนะครับแล้วก็
แต่ต้องบอกว่าเอออันนี้แต่ว่าอันนี้ถือว่าแบบว่าพอขยุบขยิบได้
เลประมาณเนี้ย
แต่ว่าปรับ medium ซะหรือว่าปิด
ใช่ครับ
Ray ซะนะครับ
นะใครจะเล่นก็เล่นได้นะก็ไม่ได้หงุดหงิดอะไรขนาดนั้นนั่น
มอนฮันวาย
Full HD 1900 คูณ 1200นะครับ ปรับ Ultra ไปเลยนะครับ DL Quality Frame Gen Ray High
DLSS Quality Ray High นะครับมอนฮันเป็นไงครับคุณคิว
ไป สบายนะครับ ปรับสุดหมด
อ้อมอนฮันโอ้ยปรับสุดเหรอ
ปรับสุดหมดเลย ultra หมดเลยนะครับ
ปรับสุดหมดเลย ultra หมดเลยครับ
ใช่ครับ สบาย
สบายครับ
80 โอ้โห
ครับ
มอนฮันก็เล่นได้นะเหนื่อยๆหน่อย
ครับ เหนื่อยๆหน่อยแต่ว่าลองปิดเลดูไหม
ครับ ลองปิดเลยได้นะ
นะครับหอมขิงครับไม่ได้ขิงครับผมปิดเลดูครับปิดเลดูครับอันนี้จะเล่นได้นะครับ
ครับ ครับ โอ้ยดีขึ้น
โอ้ยดีปิดเลเถอะ
ปิดเลยเหอะ
ที่ปรับสุดเลยนะ
ใช่ครับ
ดีแล้วครับดีแล้วอันนี้
อันนี้ก็ปรับโหดไปแหละ ปรับลงมาก็ได้นะครับ
ครับ
มอนฮันก็ประมาณนี้
โอเคครับ
นะครับ
นะครับ วอลโลไหม
อโล
โอเค
ปรับลงหมดเลยนะครับ300 เฟรมฮะ
300 เฟรมมาเยอะอยู่นะ
อุ้ยสบายโน้ตบุ๊กเล่นได้300 เฟรมนี่โคตรแรงเลยนะครับ จอตรงมันเองยัง165
แรง
เฮิร์ตเลยนะครับก็เกินเฮิร์ตไปแล้ว เล่นได้สบาย
300 เฟรมครับ
ครับผม สบายสบาย
หุย
มัน
สบาย Valo สบายหวานเจี๊ยบโมยิล
ครับผมประมาณนี้
เอา
ไปเกมอื่นต่อนะครับ
ไปเอาเกมอื่นเฮ้ย Delta Force เนี่ยเล่นได้ครับผมว่า
ใช่ Ultimate ไปเลยนะครับโอ้ยดี
Ultimate
Ultimate ครับเดียว balance frame gen นี่
โห
วาย
160
แรงเกิน
แรงมากแม่ครับอ่ะ นิ่งเลยนะเหมือนว่าเขาแก้
ใช่ครับ
patch มาใหม่ปะ
มันไม่มีแบบตึกตักตึกตักแล้วนะ
นี่ในโหมด Warfare นะ
ใช่ครับ
147 148เล่นได้ครับ
ครับผม
เล่นได้แบบ 100% นะคุณคิวครับโอ้เล่นได้ครับ
ใช่ครับ สบายสบาย
Delta Force ถือว่ารอดนะ
มาเวลเลเวลไหมเดี๋ยว balance frame gen นะ ปรับภาพ Full HD เหมือนเดิม ultra ครับ
กี่เฟรมครับคุณคิว
ครับ 120 เฟรมนะครับสบายเล่นได้เลย
สบาย Full HD Ultra Full HD Ultra
เดียว balance frame gen เปิดไว้นะครับ
นะครับ
โอ้ สบายนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน นะครับผม
ก็เล่นได้มานี้ก็สรุปแล้วคือโน้ตบุ๊กตัวนี้ก็ถือว่า
ไปใช่ครับ
happy ด้านหลังครับคุณคิว
ด้านหลังนะผมช่วย
โอ้ DC in ครับอันนี้
ถือ
Type C ที่เป็น Display Port 10 กิกเลย Type C ด้วย Display Port ด้วย
ครับ
DC in HDMI 1.4 RJ 45 นะครับด้านนี้ก็
พอร์ตแลนนั่นแหละนะครับ ครับผม
เป็น Type C
อันนี้เป็น PD ได้
เป็น PD ได้แล้วก็ USB เหมือนเดิม
ครับ
นะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นแค่ Combo Jack กับ USB ที่เป็น5 กิกตัวนี้เป็นทองแดงทั้งหมด
ครับผม
เห็นไหมแล้วข้างในเนี่ยโทษทีนะไม่ได้สีกล้องมันเพี้ยนนะครับมันเป็น copper ครับทองแดงทั้งหมดเลยครับอากาศเข้าตรงนี้ใช่ไหม
นะ ข้างล่างใช่ครับ
dual fan อยู่แล้วเห็นปะ ดูดิตรงนี้เป็น copper
ครับ
หรือว่าเป็นทองแดงทั้งหมดเห็นปะ
โอ้เป็นก้อนเลยนะ
ก็มีความสุขมากตามนี้
ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับโน้ตบุ๊ก ครับผม
วงนอกรู้ใจวงในรู้มือ นะครับตามนี้ก็เดี๋ยวขอไปหาลูกก่อนกินข้าวก่อน
ครับ นะ
เดี๋ยวเจอกันตอน stream อยู่ดี
stream อยู่ดี โอเค
บ๊ายบายบ๊ายบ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 ายสวัสดีครับขอบคุณมากครับทุกคนสวัสดีครับ